สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามนะคะของ IG นะคะผ่านเว็บไซต์เช่เมมขีดีเฮดค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีท้งเ,เพิ่มไลน์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอาื่นอีกมากมายนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่นะคะใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกที่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะแล้วเราก็าดูที่หน้าคําสั่งถึงใหม่นะคะของเราจะเลือกเป็นบริการเพิ่มผู้ติดตามนะคะเราก็จะเลือกเป็นของอินสตาแกรมนะคะตรงนี้เลยค่ะแล้วก็บริการค่ะเราจะเลือกเป็นตัว 4916นะคะตัวนี้จะรวดเร็วนะคะแล้วก็กรอกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะตรงช่องลิงก์นะคะให้เรานะคะเข้ามาที่หน้าไอจตัวเองนะคะไอจจะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจํานวนยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะตอนนี้เรามีผู้ติดตามอยู่ที่4,807คนนะคะแล้วก็นําลิงก์มาวางที่ช่องลิงก์ค่ะเราจะเพิ่มผู้ติดตามอยู่ที่100นะคะค่าบริการนะคะเพียง30บาทนะคะคือถูกามากๆเลยนะคะแล้วเราก็กดทําการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบสายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5้าช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบ,นบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะแล้วเราก็นาสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก,กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอ่างเปล w a l e t ค่ะแล้วก็จะเป็น ชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพับดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทั้งแทบ็บ้ายมือเลยค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแทบซ้ายมือนี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะนี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ห้าเปอร์ซนนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูที่การตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอันตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมิน่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ต้องนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของไอนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามนะคะก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ